คนงามชื่อสาวแลโอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาฉันสวยเด่นดังแสงจันทร์วันเพ็ญต้องแสงสี ไอ้ฝากหักน้องฝากไมตรี ก็ให้คนดีจงเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส ยันแต่น้องคนดีบ่มีใจหรือที่ว่าไอ้อยากจน คนบ่ มี ไอ้สิหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกแพงไอ้พร้อมสิไปขอ ให้น้องคนดีตั้งใจรอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โย เฮ้เฮ้เฮ้ ข้างหน้านี่เราเอ้ยเสิร์ฟได้อยู่พี่เสิร์ฟได้อยู่โอเคเราจะมาสำรวจกันว่าใครรู้จักบ้างใครเต้นได้นะใครเต้นขอให้รวยขอให้หล่อขอให้สวยนะฮะ ฝั่งนี้เป็นยังไง อ่ะเขินๆนะเอ๊ะหาพวกอยู่ เฮ้เฮ้ ฝั่งนี้ล่ะเฮ้ยม่วนอยู่เด้อฝั่งนี้ เชื่อสาวแลโอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา จังสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ น้องส่องสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรี และเห็นใจโอ้ยมีคนช่วยร้องอ่ะ ไอ้ตั้งจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่มีใจหรือตีว่าไอ้อยากจนคนบ่ มี เอาให้จบพี่เอาให้จบ ไอ้สิหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองแพงไอ้พร้อมสิไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา ผมต้องยืนโพสเท่ๆใช่ไหมฮะ ที่แต่กล้องบอกมึงหยุดเก๊กกันนะ โอเคครับผม ม่วนๆจอยๆกันหนึ่งเพลงนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเพลงส่งท้ายทุกคนในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อนะครับ